เหมียว นี่เร็ว อันนี้แหละมาเล่นกัน เหมียว อะไรอะไรชีวิตไร้กรอบอะไร ร้อน สวัสดีครับ วันนี้ไม่เคยไลฟ์มาก่อนเลยเนี่ย อะไรครับอะไรอะไร โอ้โหแต่ละคน เดอะอาร์มนี่ใช้ครีมนวดหรือยังครับ <coughs> ผมแลดูเสียมากเลยอ่ะ เออดิ <laughs> ว่างว่าง จริงๆแล้วจะให้ดูแมวนะครับ แต่ว่าแมวไม่เล่นด้วย เน็ตก็ดี <laughs> เพิ่งหาปุ่มไลฟ์เจอครับ ก็เลยมาไลฟ์
ถุงพลาสติกอยู่ไหนอะ ถุงพลาสติกใส่ของอะ แค่เราคนแมวมันจะตีลูกมาจะตั้ง
นี่ไม่โอ้โหแมวไม่เล่นด้วย
เองนะ เอามา ถุงพลาสติกอะ
จริงเหรอไม่ชัดจริงเหรองั้นเลิกไลฟ์ ร้อน โอ้ย เน็ตดียังครับ นิดหน่อย ขอบคุณครับ ไลฟ์แมวครับผม หายค้างหรือยังอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาถามอะไรในนี้ เน็ตดียังครับ เน็ตดีแล้ว แมวไม่ยอมให้อุ้มอะครับ เป็นไรครับทำไมถึงหายใจไม่ออกครับ ป่วยอะฮะ แมวครับแมว <laughs> เดี๋ยวมาแล้วครับไปหาที่อยู่ใหม่ก่อนร้อนมาก ร้อน สวัสดีครับ เหมียว น้องเหมียว อันนี้นะ นี่มุมแมวนะฮะ แต่ก็ไม่ได้สำคัญอะไร สวัสดีครับ Hello สูง สูง190ครับ สปอยตอนต่อไปหน่อย ชัดไหมครับไลฟ์ชัดไหม
เข้ามา เข้าไปไหม
เล่นไม่เป็นครับ <laughs> ซื้อมาประดับบ้านไว้เฉย สวยดี ในน้องสาว <laughs> น้องสาว
เดี๋ยวจ้ะ
แมวแมวแมวไปไหนเอาแมวมานี่สิแมวมาเล่นกัน ไม่เป็นไรครับ นี่น้องแมว น้องแมวมองกล้องแล้ว อืม มีแมวทั้งหมด หนึ่งตัวครับ แมวไม่เล่นด้วยเลยอะ ไปแล้วไปแล้ว
เนาะยังไม่
น้องพี่ชื่อน้องเกดครับผม สุกสูงเหรอ เหมียว <laughs> เลี้ยงสุนัขไหมคะไม่ได้เลี้ยงครับ แมวชื่อมิวนิกครับมิวนิก มิวนิก จริงๆแล้ว ใช่ครับเพิ่งไลฟ์เป็น ใช่ครับข้างๆคือคุณพ่อครับ <laughs> ไปทำอะไรมาด้วย อ๋อวันนี้ เหนื่อยนิดนึง วันนี้น้องแมวได้ของเยอะมากๆเลยขอบคุณนะครับ น้องแมวฝากขอบคุณด้วยครับผม น้องแมวฝากขอบคุณด้วยครับ การเรียนซัมเมอร์ไหมไม่ได้เรียนครับ ฝึกงานฝึกงาน เคยโดนบ่อยครับ จริงแล้วไลฟ์นี้นี่ ตั้งใจจะมาขายของครับ <laughs> จริงๆแล้วเราจะมาขายของนะฮะ นี่เราจะมาขายหมวก ลายใหม่นะครับ นี่ครับ ลายใหม่ลายใหม่มาแล้วหมวกลายใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวดิสนใจหมวกก่อน นี่ เท่มาก ใส่แล้วจะเป็นอย่างนี้ ใส่แล้วก็จะเท่ๆแบบนี้ นี่นะครับ อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับ @xxgstore นะครับ xxg store นะครับ ไปเข้าไปอุดหนุนกันนะครับผม นั่นแหละดีมาก แอดไลน์ร้านแล้วก็เข้าไปสั่งกันนะครับ มี2สีนะครับ แต่ว่าอันนี้เอามาให้ดูสีหนึ่งนะครับ เป็นสีดำแล้วก็ฟอนต์แดง อีกสีนึงเป็นสีขาว ตัวหนังสือสีขาวแล้วก็ขอบ เงินนะฮะ <laughs> เอาแมวมาเป็นกำบังก่อน แล้วก็เราก็จะขายของแบบเนียนๆนะฮะ จริงๆแล้ว นี่นะครับ เขียนว่า stay humble เดี๋ยวผมเอาให้ดูชัด นี่ stay humble แปลว่าเป็นคำที่ผมชอบครับ ก็เลยเอามาทำลายหมวกนะฮะ ไม่แพงด้วย <laughs> ถ้าซื้อเยอะลดราคาด้วยนะ แล้วก็ เซ็นให้ได้ด้วย อยากให้เซ็นตรงไหนก็บอก นะครับ ซื้อแล้วพ่อค้าไหม <laughs> นี่ครับ ใส่แล้วก็จะเท่แบบนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับ @xxgstore นะครับ XXGSTORE ครับ แล้วไหนคนไหน20ใบครับ20ใบทักมาเลยครับผม ซื้อใบที่พี่ถือได้ไหมได้ครับ <laughs> นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเอาอีกใบหนึ่งให้ดูครับ อีกใบ
ฮะอีข่าวอ่ะ
เดี๋ยวเอาอีกใบหนึ่งให้ดูครับผม สีขาว นี่ครับ ข้างหลังก็จะมีปัด X X นี่ครับ นัดรับ ต้อง100ใบขึ้นนะครับ ถึงนัดรับได้ <laughs> นี่ครับ สีขาว แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ตัวหนังสือสีขาวขอบสีเงินครับ พ่อค้ามาส่งเองไหม ถ้าสั่งเป็นพันใบจะไปส่งให้ครับผม ล้อเล่นครับ <laughs> นี่ครับ นี่ น้องเกดม.4 ครับ ก็ นี่ครับ ใส่ได้ นี่สีขาว สีขาวใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ นี่ อ่ะเก็บ ครับ นี่แหละฮะ ผ่านช่วงโฆษณาไปแล้วนะครับ ปรับสายได้ครับผม ใบเท่าไหร่ครับ ใบละ550 บาทครับ ไม่แพงครับไม่แพง ตังค์ไม่พอซื้อหมวกค่ะ ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเก็บครับ พี่รอได้ ราคาเท่ากันครับ 2ใบที่ผมใส่
เชียงหู
ใบละ550ครับ หน้าไม่สวยใส่ได้ไหมครับ ใส่ได้ทุกหน้าครับผม คิดได้ฟังหน่อยเล่นไม่เป็นครับ ซื้อมาประดับบ้านเฉยๆครับ สีชมพูทำเพิ่มอีกไหมแน่อนาคตไม่แน่ครับ
ป้ายไหน
คิมบูบินอ๋อขอบคุณครับ ต่อรองราคาได้ไหม ก็ถ้าซื้อเยอะครับ ซื้อเยอะก็จะลดให้อะ แบบ5ใบขึ้น6ใบขึ้น10ใบ20ใบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> เซพิเวตแปลว่าอะไรอ่ะพิเวตพิเวต <laughs> เซซินเชาโอเคซินเชาซินเชา มาอีกแล้วเหรอครับเดอะอาร์มครับ คนนี้เขาจะไปทุกIG เลยนะครับ ไปเมนทุก IG เลย คิดถึงจึงมาหา <laughs> พอขายของเสร็จนะครับ เราก็ไม่รู้จะขายอะไรครับ เราก็มาขายแมวเราต่อเอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วอะ มาเล่นกันก่อนเล่นกันก่อน เล่นกันก่อนเร็วเร็วเร็วเล่นกันก่อนไอ้อ้อย ไปไหน โอ้ยไปแล้วครับแมวไม่เล่นด้วย Hi Say minutes น้องแมวจริงๆแล้วน้องแมวก็มี IG นะ <laughs> ขายของอีกแล้ว
ชื่อไอชื่อ
IG นะครับ เจ้าเหมียว The Cat นะครับ JaomeoWTheCat ครับ เจ้าเหมียว The Cat ครับ เป็น IG แมวนะครับ ไปตามได้ ขายทุกอย่างที่มีครับผม สั่งหมวกได้ที่ไหนครับ ก็เข้าไปที่ IG XXG Store เลยครับ XXGSTORE ครับ ครับขายทุกอย่างครับผม <laughs> อยากเห็นหมวกที่ขาย อ่ะ <laughs> เอาหมวกมาหน่อย
ยังไม่ได้เก็บเลย
อ่ะเหรออันนี้ครับ
ค่ะ
นี่มาแล้ว งองอ สวัสดีครับน้องบาส ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โอ้อันนี้มันไม่ได้ปรับ มันปรับสาย นี่ลืมขาย ปรับสายได้ครับ ตัดผมครับ น้อง <laughs> ทำอะไรเหรอ ไลฟ์ครับพี่เอกครับ เดินตามรอยพี่เอกอะ ขายของครับ ขายของ ซื้อไหมครับพี่เอก นี่ครับ หมวกปรับระดับได้ครับ ปรับได้36ระดับ ขอซื้อแมว ไม่ได้ครับ ตัวนี้มีตัวเดียวเองครับ มีตัวเดียว <laughs> หายร้อนแล้วครับ หายร้อนแล้วครับ ไม่เคว้งหรอกโห ไปกันตั้ง5คนนี่พี่มาคนเดียวเดี๋ยวพี่สิเคว้ง <laughs> สวัสดีครับ แมวตัวผู้หรือตัวเมียครับ ตัวผู้ครับผม นี่นะครับ อีกทีครับ มีสีขาวครับ กับสีดำครับ <laughs> สวัสดีครับพี่หนุ่ม ได้ อยากได้หมวกจังซื้อครับผม <laughs> อยากได้หมวกต้องซื้อครับ ไม่แพงนะครับ ไม่แพงซื้อหลายใบลดให้ครับ ส่วนน้องบาสเดี๋ยวพี่ให้5เลยแต่ว่าต้องซื้อนะครับ <laughs> ซื้อเยอะเดี๋ยวพี่ลดให้ฮะ <laughs> พี่เอกกับพี่ซันดี้ครับถ้าจะคุยกันก็คุยกันไปคุยกันหลังไมค์นะฮะ แถมครับแถมลายเซ็นครับให้เซ็นได้ครับ ไม่ได้แจกหมวกครับพี่ขายหมวกครับ ขายหมวกอย่างเดียวครับ <laughs> คิดถึงครูต้าครับผมไม่เจอเลยครับครู <laughs> เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ แบตจะหมดแล้ว มีใครจะถามอะไรไหมครับ มันเป็นมุมกล้องครับจริงๆไม่อ้วนครับถ้าเอาขึ้นอย่างนี้ก็จะไม่อ้วน ใบละ550ครับพี่หนุ่ม ไปชาร์จแบตครับผม ไม่เอาไปไหนแล้วไม่รู้ แน่นอนแน่นอนพี่หล่ออยู่แล้ว ขายหมดนะครับก่อนไปครับไม่รู้จะพูดอะไรก็อย่าลืมนะครับ มีลายเซ็นด้วยครับพี่หนุ่ม <laughs> อย่าลืมนะครับ ราคา550บาทครับผม สั่งเยอะลดราคาครับ แล้วก็แถมลายเซ็นครับถ้าอยากให้เซ็นตรงไหนของหมวกก็เซ็นได้ครับ มีสีขาวกับสีดำครับพี่หนุ่มนี่ฮะ แล้วก็ สีขาวครับ เป็นตัวหนังสือสีขาวขอบสีเงินนะครับผม นี่ นะครับก่อนไปครับเราจะขายกันอีกรอบนะฮะอย่าลืมนะครับ โอ้เดี๋ยวพี่หนุ่มได้ครับพี่หนุ่มเดี๋ยวผมให้พี่เลย2ใบ ไปแล้วนะครับผมแบตจะหมดแล้ว ไปแล้วนะครับ
เอาแมวไปบ๊ายบาย
น้องแมวครับเอาน้องแมวมาล่ำลานะฮะ น้องเหมียวน้องเหมียวทักทายน้องเหมียวไม่เล่นน้องเหมียวไม่เล่น ไปแล้วครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับบ๊ายบายที่มาดูกัน